ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับวันนี้พาทุกท่านมาดูแปลงนาของชัดเจนนะครับเป็นข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นแสงแรกของสัปดาห์เลยนะฮะ นะครับหลังจากพายุซูริกนะครับวิ่งผ่านไปนะครับก็นะครับทำให้เกิดนะครับท้องฟ้าสีครามสีขาวสีฟ้าเลยนะฮะ นะครับที่ผ่านมาคือฝนครึ้มฟ้าครึ้มเมฆแบบปกคลุมทั้งวันเลยนะครับไม่เห็นแดดเลยนะฮะเพิ่งจะมาเห็นวันนี้นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเห็นได้เลยครับว่าน้ำในแปลงนาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหลายท่านก็พยายามปล่อยน้ำออกอยู่เนาะนะครับบางคนยังไม่ได้ใส่รับรวงนะครับถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมเอาอย่างนี้ครับถ้าน้ำมันเยอะเนาะถ้าน้ำมันเยอะคันนามากๆนะครับมันล้นคันนาอยู่เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งใส่นะครับรับรวงเนาะนะครับแนะนำให้ พ่นปุ๋ยเกล็ดก่อนนะครับปุ๋ยเกล็ดก็คือปุ๋ยปุ๋ยที่นะครับฉีดพ่นทางใบนะครับให้เขากินทางใบก่อนนะครับอาจจะเป็นปุ๋ยที่เป็นตัวท้ายเยอะหน่อยนะครับพ่นทางใบไปก่อนครับสัก สามสี่ วันน้ำลดนะครับท่านค่อยหว่านปุ๋ยเม็ดเนาะนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้นะครับปุ๋ยเราละลาย ละลายทิ้งเกินไปนะครับเงินเราก็จะละลายตามนะครับเออหลายหลายท่านตอนนี้ก็กำลังปล่อยน้ำออกอยู่เนาะนะครับก็ไปบริหารจัดการเอานะฮะบริหารจัดการเอานะฮะก็คือพ่นทางใบให้ก่อนระหว่างยังไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ให้ปุ๋ยเม็ดเนาะนะครับพอให้ปุ๋ยทางใบไปสักพักหนึ่งนะครับน้ำเราลดเราปล่อยน้ำลงได้แล้วเออน้ำขลุกขลิกพอดีประมาณห้าเซนสิบเซนเนี่ยเราก็ค่อยหว่านปุ๋ยเนาะนะครับปุ๋ยที่หว่านเราเงินเราทั้งนั้นนะฮะนะครับเงินเราทั้งนั้นครับอย่าปล่อยไปนาคนอื่นนะครับเราต้องได้เนาะนะครับก็บริหารจัดการเอาครับผมแล้วแต่พื้นที่นะไม่ดราม่ากันนะครับผม นะครับแปลงนาแต่ละแปลงจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของนาเนาะว่าจะทำอย่างไรนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่นะครับควรจะให้นะครับปุ๋ยรับรวงในข้าวไวแสงหรือข้าวนาปีนะครับนะครับที่จริงตามหลักแล้วก็ไม่ควรจะเกินยี่สิบกันยานะครับยี่สิบกันยาแต่ตอนนี้คือยี่สิบหกกันยาแล้ว เพราะอะไรเพราะข้อจำกัดของฝนครับนะครับเราคุมสิ่งแวดล้อมไม่ได้เราคุมฝนคุมพายุไม่ได้เนี่ยฮะเราก็ต้องบริหารจัดการแปลงนาเราให้ดีที่สุดเนาะอันนี้คือผมใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะครับใบก็เขียวดีนะครับนะครับใบก็เขียวดีก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับข้าวเหนียวต้นเตี้ยหอมนะครับ เบอร์สิบแปดเลยครับน่านห้าเก้าตัวนี้นะครับผม